อนุชาหนุนชาวนาทำอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ หลุดพ้นความยากจน สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับชาวนานะคะ เกษตรกรชาวนาเราเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไร มารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งผู้ว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ได้เปิดเผยในการเป็นประธานในพิธีสัมมนาเชื่อมโยงนโยบายเกษตรกรแบบแปลงใหญ่และก็ศักยภาพศูนย์ข้าวชุมชน สู่นโยบายด้านการผลิตข้าวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนโยบายรัฐบาลว่ากรมการข้าวเป็นหน่วยงานที่สำคัญ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับคนไทยทั้งประเทศ โดยเกษตรกรชาวนา ผู้ปลูกข้าวถือเป็นกลุ่มอาชีพที่เป็นผู้ผลิตอาหารหลักและก็สร้างรายได้ให้กับประเทศปีละเป็นจำนวนมาก ดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวต้องร่วมกันหาแนวทางในการผลักดันให้ชาวนามีอาชีพหรือว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลุดพ้นจากความยากจน หลุดพ้นหนี้สิน โดยนำนวัตกรรมที่กรมการข้าวเคยได้ดำเนินการอยู่แล้วก็อย่างเช่นการวิจัยพันธุ์ข้าว นาแปลงใหญ่เกษตรกรทฤษฎีใหม่เป็นต้น นำมาช่วยเหลือชาวนาให้เข้มแข็งขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ ข้าวก็เป็นสินค้าและก็เป็นสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศไทย ทำเงินเข้าประเทศประมาณ 400,000 ล้านบาท แต่ชาวนาไทยก็ยังมีรายได้ไม่เพียงพอ จึงมอบนโยบายให้กรมการข้าว เร่งขับเคลื่อนอาชีพเสริมให้กับชาวนาก็อย่างเช่น การปลูกพืชเสริมหลังนา การปลูกพืชหมุนเวียน และก็สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพ เพิ่มผลผลิตตลอดจนเครื่องมือผลิตนะคะ ให้กับเข้ากับทันสมัย แล้วก็เข้ากับชาวนานั่นเองค่ะ ใช้ไม่ยุ่งยาก ซึ่งนอกจากนั้นการจะเพิ่ม GDP นะคะสำหรับภาคเกษตรให้สูงขึ้นได้จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ทำการเกษตรหรือว่าทำนาส่วนหนึ่ง มาเลี้ยงโคแบบคณิตศาสตร์ ซึ่งจะช่วยเกษตรกรมีรายได้เพิ่ม ทั้งนี้แม้ตัวเลข GDP ภาคเกษตร มีสัดส่วนเพียง 7-8% ของ GDP รวมทั้งประเทศ แต่ว่าภาคการเกษตรนะคะ ถือเป็นหัวใจสำคัญของประเทศ เปรียบเสมือนรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทย เชื่อมั่นว่ากรมการข้าวและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะสามารถผลักดันและก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรชาวนาได้หลุดพ้นจากความยากจนสู่อาชีพที่มั่นคง และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ สำหรับการขับเคลื่อนงานของกรมการข้าวตามนโยบายของรัฐบาล และก็นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องเร่งดำเนินการก็มีดังต่อไปนี้นะคะ 1. สร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ ก็ได้แก่ส่งเสริมนาแปลงใหญ่ 1,344 แปลง เสริมสร้างศักยภาพศูนย์ข้าวชุมชน 800 ศูนย์ แล้วก็ชาวนาอาสา 2 นะคะ รับมือภัยธรรมชาติ ได้แก่การเตือนภัยการระบาดศัตรูพืช สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เกษตรกรผู้ประสบภัยทางธรรมชาติด้วยค่ะ
3นะคะ ประกาศสงครามกับสินค้าเกษตรกรเถื่อน ก็ได้แก่ปกป้องการปราบปรามเมล็ดพันธุ์ข้าวปลอม ตรวจติดตามควบคุมกำกับ และก็สถานประกอบธุรกิจเมล็ดพันธุ์ข้าว ควบคุมข้าวเปลือกในพื้นที่ จัดทำฐานข้อมูลของสถาบันประกอบการธุรกิจ เม็ดข้าวนะคะ ให้เป็นปัจจุบันได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ 4 นะคะ ยกระดับสินค้าเกษตรกร เสริมศักยภาพเกษตรกรได้แก่การผลักดันสินค้าเกษตร และบริการมูลค่าสูง 1ท้องถิ่น 1 สินค้าเกษตร มูลค่าสูง ส่งเสริมเกษตรกรเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรครบวงจร การจัดการทรัพยากรทางการเกษตร และ 6 นะคะ อำนวยความสะดวกด้านการเกษตรก็ได้แก่พัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องนะคะ ศูนย์บริการชาวนา 60 แห่งให้บริการความรู้ด้านข้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งอธิบดีกรมการข้าวนะคะ ก็ได้กล่าวว่าการจัดสัมมนาการเชื่อมโยงนโยบายเกษตร แบบแปลงใหญ่และศักยภาพศูนย์ข้าวชุมชน สู่นโยบายด้านการผลิตข้าวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนโยบายของรัฐวัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านการผลิตข้าวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนโยบายรัฐ ซึ่งเป็นประเด็นในการสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ ก็คือการมอบนโยบายการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้านการผลิตข้าว สู่การปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จ การมอบนโยบายในหัวข้อเรื่อง การขับเคลื่อนนโยบายของกรมการข้าวที่เชื่อมโยงกับนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนโยบายของรัฐ การบรรยายพิเศษในหัวข้อการเชื่อมโยงนโยบายด้านการผลิตข้าวสู่การปฏิบัติของกรมข้าวค่ะ